พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 86 เรื่อง การสังคายนาครั้งที่สอง การล่วงไปโดยลำดับ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วได้100 ปี ในสมัยของพระเจ้ากาลาโศก ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุสูนาคขึ้นครองราชสมบัติ ภิกษุชาววัชชีกรุงเวสาลี ตั้งข้อปฏิบัติเรียกว่าวัตถุ10 ประการบิดเบือนข้อบัญญัติในพระธรรมวินัยคือ 1. สิงคิโลนกัปปะ เกลือที่รับประเคนไว้แล้ววันรุ่งขึ้นสามารถนำมาใช้ได้อีก 2. ทวังกุลกัปปะ เงาแดดเลยเที่ยง2 องคุลี ยังฉันอาหารได้ 3. คามันตระกัปปะ ภิกษุฉันภัตแล้วห้ามภัตแล้วเข้าไปในละแวกบ้าน ฉันโภชนะอนติริตะได้ อนติริตะได้แก่ อาหารที่ไม่เป็นเดนจากภิกษุไข้หรือ ของที่ภิกษุทำให้เป็นเดน 4. อาวาสกัปปะ ภิกษุหลายอาวาสที่มีสีมาเดียวกันแยกทำอุโบสถต่างหากกันได้ 5. อนุมติกัปปะภิกษุทำสังฆกรรมโดยไม่ต้องรอกันภิกษุมาทีหลังจึงอนุมัติก็ได้ 6. อาจินกัปปะภิกษุประพฤติปฏิบัติตามธรรมเนียมของอุปัชฌาย์อาจารย์ได้ 7. อมทิตกัปปะภิกษุ ฉันนมสดที่แปรรูปแล้วแต่ยังไม่เป็นนมส้มภายหลังภัตตาการได้ 8. ชโลคิงปาตุง ภิกษุดื่มสุราอย่างอ่อน ที่ยังไม่ถึงความเป็นน้ำเมาได้ 9. อัทสกังนิสีทนัง ภิกษุใช้ผ้าปูรองนั่งที่มีชายได้ 10. ชาตรูปรัชตังภิกษุรับทองและเงินได้ ในวันอุโบสถ พวกภิกษุชาวเมืองเวสาลี ใส่น้ำเต็มถาดทองสำริดตั้งไว้ท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ กล่าวแนะนำอุบาสกอุบาสิกาชาวเมืองว่า ท่านทั้งหลาย จงถวายรูปริยะแก่สงฆ์ กหาปณะหนึ่งก็ได้กึ่งกหาปณะก็ได้มาศกหนึ่งก็ได้ เนื่องด้วยกิจของสงฆ์ต้องทำเพื่อบริขารมีอยู่ดังนี้ ในระยะนั้น พระยสกากันทกบุตรจาริกมาถึงกรุงเวสาลี พำนักอยู่ที่กูตาคารศาลาป่ามหาวัน ได้ยินพระวัชชีบุตรกล่าวดังนี้แล้วท่านจึงกล่าวกับอุบาสกอุบาสิกาชาวเมืองเวสาลีว่า พวกท่านทั้งหลาย อย่าได้ถวายรูปิยะแก่สงฆ์ ทองและเงินไม่สมควรแก่สมณะเชื้อสายสากยบุตร พระสมณะสากยบุตรไม่ยินดีเงินและทอง แม้พระยสกากันทกบุตรกล่าวเช่นนี้แต่อุบาสกอุบาสิกาชาวเวสาลีก็ยังถวายรูปิยะแก่สงฆ์อยู่ ครั้นล่วงราตรีนั้นแล้วพวกภิกษุชาววัชชีบุตรได้จัดแบ่งเงินที่ได้รับนั้นตามจำนวนภิกษุกล่าวกับพระยสกากันทกบุตรว่าท่านพระยสะ เงินจำนวนนี้เป็นส่วนของท่าน ท่านพระยสะกล่าวว่าท่านทั้งหลาย เราไม่มีส่วนในเงินเราไม่ยินดีในเงิน พวกภิกษุชาววัชชีพากันลงปฏิสารณียกรรมแก่พระยสะเพราะเหตุว่าพระยสะทำให้ผู้มีศรัทธาไม่เลื่อมใสในการกระทำของตน ในชั้นแรกพระราชาทรงเห็นคล้อยตามไปกับเหล่าภิกษุชาวเวสาลี แต่พระนันทกาเถรีซึ่งเป็นพระคินีได้ชี้แจงความเป็นจริงให้ทราบว่าการกระทำเช่นนี้มิใช่ธรรมมิใช่วินัยของพระพุทธองค์พระราชาจึงเปลี่ยนความคิดไม่สนับสนุนข้อปฏิบัติดังกล่าว พระยสกากันทกบุตรจึงดำริว่า นี้เป็นเหตุแห่งความวิบัติของพระศาสนาได้หารือพระเถระทั้งหลายว่าควรจะทำการสังคายนาพระธรรมวินัยอีก พระยสกากันทกบุตรจึงไปยังเมืองโกสัมพีและส่งทูตไปณสำนักภิกษุชาวเมืองปาถาเมืองอวันตีและทักขินาบท ให้มาช่วยกันยกอธิกรณ์นี้กล่าวว่าต่อไปในภายหน้าพระธรรมวินัยจักเสื่อมถอยพวกอธรรมวาทีจักมีกำลังพวกธรรมวาทีจักเสื่อมกำลัง ครั้งนั้นภิกษุที่พระยสะส่งข่าวไปได้มาประชุมกันที่อโทคังคะบรรพตพระเถระทั้งหลาย คิดกันว่าท่านพระเรวตะพำนักอยู่ในโสเรยนครเป็นพหูสูตรชำนาญในคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาเป็นนักปราชญ์เป็นผู้ใคร่ต่อสิกขาพวกเราควรจะได้พระเรวตะเป็นฝักฝ่าย ท่านพระเรวตะได้ยินถ้อยคำของพระเถระทั้งหลายปรึกษากันอยู่โดยทิพโสตะจึงคิดว่าอธิกรณ์นี้กล้าแข็งนักไม่สมควรที่เราจะร่วมยกอธิกรณ์นั้น ก็ถ้าเราคลุกคลีกับพวกเธอจักอยู่ไม่ผาสุกท่านเรวตะจึงออกจากโสเรยนครไปสู่เมืองสังกัสสะ เมื่อภิกษุเหล่านั้นตามมา จึงหลีกไปยังเมืองกันนกุชชะเมืองอุทุมพร เมืองอัครปุระและสหชาตินครโดยลำดับ ภิกษุทั้งหลายตามพระเรวตะไป ทันที่สหชาตินครที่สหชาตินครท่านพระเรวตะไปพำนักกับพระสมภูตสานวาสีได้นิมนต์ภิกษุอันเตวาสิกให้สวดสรพัญญะ หลังจากสวดสรพัญญะเสร็จแล้ว พระยสกากันทกบุตรได้เข้าไปหาท่านพระเรวตะอภิวาทแล้วถามว่า สิงคิโลนกัปปะ วัตถุข้อที่หนึ่งของภิกษุชาววัชชี ควรหรือไม่ขอรับต่อจากนั้นพระยสะได้เรียนถามถึงวัตถุ10ประการของพวกภิกษุชาววัชชี ท่านพระเรวตะตอบแล้วทุกประการว่าไม่ควร พระยสะจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นในภายหน้าธรรมวินัยจะเสื่อมถอยพวกเรา จงช่วยกันยกอธิกรณ์นี้ขึ้นเถิด ท่านพระเรวตะรับคำของท่านพระยสกากันทกบุตร แล้วพากันไปสู่กรุงเวสาลีเพื่อวินิจฉัยอธิกรณ์นั้น ในกรุงเวสาลีครั้งนั้นพระสัพพกามีอุปสมบทเป็นสถิวิหาริกของท่านพระอานนท์ มีพรรษา120ท่านพระสัมภูตะสานวาสี ได้เข้าไปเรียนถามเรื่องภิกษุชาววัชชีแต่ความเห็นของท่านสัพพกามีกับท่านพระสัมภูตะสานวาสีก็ยังไม่ตรงกัน ท่านพระเรวตะจึงประกาศให้สงฆ์ทราบว่าสงฆ์พึงระงับอธิกรณ์นี้ด้วย อุพาหิกะวิธีคือ เลือกภิกษุบางรูปในที่ประชุมตั้งเป็นคณะแล้วมอบเรื่องให้นำไปวินิจฉัยสงฆ์จึงคัดเลือกภิกษุสี่รูปคือพระสัพพกามีพระสาลหะ พระอุชโสภิตะและพระวาสภคามิกะ เป็นภิกษุฝ่ายอธรรมวาที และอีกสี่รูปคือพระเรวตะพระสัมพุตะสานวาสี พระยสกากันทกบุตรและพระสุมาณะเป็นฝ่ายธรรมวาที และพากันไปวาลุการามเพื่อวินิจฉัยอธิกรณ์นั้นสมัยนั้น พระอชิตะมีพรรษา10เป็นผู้แสดงปาติโมกข์ การสังคายนาครั้งที่สองนี้กระทำที่วาลุการามกรุงเวสาลี พระราชาทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์โดยมี พระยสกากันทกบุตรเถระเป็นองค์ประธาน พระเรวตะเถระเป็นผู้ตั้งคำถามพระสัพพกามีเถระเป็นผู้ตอบพระวินัยทั้งนี้เพื่อระงับข้อบัญญัติ10ประการของภิกษุชาววัชชีซึ่งผิดพระธรรมวินัย ก่อนที่จะแพร่หลายออกไปอย่างกว้างขวาง เมื่อวินิจฉัยเสร็จอธิกรณ์เป็นอันระงับภิกษุทั้งหลายได้ชำระมลทินแห่งพระศาสนาทั้งปวงแล้ว จากนั้นพระเถระทั้งหลายได้กระทำการสังคายนาพระธรรมและพระวินัยทั้งหมดด้วยอำนาจปิฎกนิกายองค์และธรรมขันธ์ซ้ำอีกเช่นเดียวกับที่พระมหากัสสปะเถระสังคายนาแล้วนั่นแล การสังคายนาครั้งนี้กระทำในที่ประชุมสงฆ์ล้วนเป็นพระอรหันตขีณาสพ700 รูปใช้เวลา8 เดือนจึงแล้วเสร็จ